สวัสดีครับก็พบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ปืนกระบอกแรกมาแล้ว เราก็จะทำการ ตามหาเมเยอร์บัตเลต ที่ ขุดดินอยู่ใน เอ้ย ขุดหลุมศพอยู่ใน จริงๆมันก็ไม่ต้องตามหาปะวะ กูก็รู้แล้วมันอยู่ไหน โอเค เราจะไปหาเมเยอร์บัตเลตที่ขุดหลุมศพอยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย มีกุญแจอะไรให้กูไหม โอเค เคอร์ติสจะไม่คุยอะไรกับกูแล้วใช่ไหม ก็ได้ ไม่คุยก็ไม่คุย เราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะขอเก็บกระสุนเอาไว้สู้กับบอสแล้วกันนะ เราพกมีดกันไปเถอะ เราต้องทำตัวเป็นเด็กแว้นเขาไว้นะครับ ไม่ใช่ เด็กแว้นเขาพกมอไซค์เขาไม่ได้พกมีด นั่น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 มาได้ไง ออกไป ถ้าเกิดมึงจะโผล่มากันอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องเตือนที่ดีว่าเรามาถูกทางของเกมนะครับ แบบว่าเรากำลัง making progress นะ let's go out มีเสียงหมาเห่าด้วย เย้ กูไม่ได้ตั้งใจจะร้องอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลย จริงๆ เย้ อ่ะ โอเค จะตามหาเมเยอร์บัตเลต หวังว่ากูคงจะเข้าประตูนั้นได้ มั้ง ลองวิ่งไปไหนวะ something มีอะไร มีเสียงหมาเห่า เอลลี่ เอลลี่ เธออยู่นั่นหรือเปล่า
Hello?
ฮัลโหล นี่ใคร
Alex Shepard.
Alex เชฟเพิร์ด Alex เชฟเพิร์ด ฉันนึกว่านาย หมายความว่าไงวะ
Hello?
ฮัลโหล ฮัลโหล This is not good โอ้โอ้มีควัน มีควัน มีควัน เฮ้ย วิทยุนี้มันเสียงเดียวกับภาคแรก No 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 มึงพูดจริงไหมเนี่ย ไม่ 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 มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ โอ้ shit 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 ทางนี้ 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 Oh my god เชียร์ละ กูไม่เข้าใกล้มึงแน่ๆ โอ้มันพ่นสโมกได้ด้วย มา มาเตเลย ยิงเป้าแม่ง ยิงเหลืองๆแม่ง คือบังคับให้กูใช้ปืนเลยใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยGod damn it 9 นัดอีเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นมะเร็งบวมทั้งตัวเลย No โอเค โอเค เอลลี่ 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 เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เอลลี่ where are you? My God. Oh no! กูกำลังใช้สเต็ปอะไรเนี่ย โอเค this is not good กูกำลังดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็วเหลือเกิน มีเพลงเทคโนด้วยครับ เอลลี่ เอลลี่ เธออยู่ไหน เอลลี่ เปิดไม่ได้ด้วย ขอบคุณ นี่กูเปิดวิทยุอยู่หรือเปล่า อ้าว กระสุน โอเค ดีมาก กูได้วอกกี้ทอกกี้มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันหายไปไหน Where the hell is my walkie talkie? Damn it. โอเค ไปหาเมเยอร์บัตเลตก็ได้ ไปกันเถอะ We must go that way. ตรงนี้เป็นทางตัน มีของอะไรกูไหม This way is blocked. โอเค โอเค มีแค่2ตัวใช่ไหมครับ เย้ ไม่ กูรู้สึกได้ว่ามันไม่มีแค่2ตัว No! โอ้ย กูร้องเหมือนกูเจอบอสนะครับ หมดยังวะ Let's go into the cemetery. Oh my god. Oh my god. Are you fucking kidding me? ขณะนี้เมเยอร์บาร์ตเลตก็ได้ขุดหลุมศพอย่างสบายใจอยู่ในบ้านหลังนี้ ในขณะที่กูต้องมาเผชิญหน้ากับตัวเหี้ยอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย Fuck! I hate you, Mayor Bartlett. I hate you for digging up your graves and left me alone to fight these monsters. Thank you. โอ้ย เสียงน้ำแข็งในตู้เย็นนะครับ ฮะ โอเค I'm lost. Where the hell am I? อ้าวเพลงดับแล้ว ดีจัง โอเค อย่ามีแมลง อย่ามีแมลง อย่ามีแมลงมากวนใจกู ถึงแล้ว โอ้เย่ ไม่นะ เพลงมันเริ่มอีกแล้ว โอ้ย Yeah take that. สัตว์เอ้ย มึงดักอยู่ข้างในเหรอ ขอบคุณมาก ไปไปไป อย่านะ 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 Please don't kill me. Please don't kill me. นั่น นั่น นั่นมัน มิสเตอร์สโมก เขาเปิดประตูได้หรือไม่ ประตูมันเปิดอยู่ไม่ใช่หรอวะ เป็นท่าหลบที่สวยมาก ประตูมันเปิดอยู่นี่ I need a gun. จุดอ่อนของมึงคือ หน้าอกมึง มึงเป็นเพศเมียแน่ๆ ไม่ใช่ละ ผู้ชายก็อยู่จุดอ่อนที่หน้าอกก็ได้ เหี้ย ตายแล้วก็ตายซะ โอเค เราได้ความรู้ใหม่อย่างหนึ่งนะครับ ว่า monster ใน Silent Hill เปิดประตูไม่เป็น ดีมากเลย กูขอเป็นแค่คนเดียวที่สามารถเปิดประตูได้ก็พอนะ กองแกงกองแกง แต่ว่ากูก็ไม่มีฟังก์ชันปิดประตูอยู่ดีป่าวะ เอาวะ ตามยถากรรมแล้วกัน เอาปืนงัดประตูแม่ง โอเค I go this way เซฟก่อน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตณบัดนาว นี่ขนาดยังไม่เข้า Nightmare นะเนี่ย กูยังเจอขนาดนี้ กู กลัวแล้ว อ่ะ let's go to Mayor Bartlett. Where the hell is he? He's digging up his grave. อ้าว ประตูเปิดแล้ว ขุดอยู่ปะวะ ไม่ได้ขุด แต่เข้าไม่ได้ ทำไม มึงต้องการอะไร อย่า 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 What a creepy looking statue. It is fucking creepy. มันเป็นรูปปั้นที่น่ากลัวมาก นั่นแหละคือคำแปล ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ประตูปิดไม่ได้ด้วย ขอบคุณ เข้าไป เราต้องคุยกันหน่อยแล้ว Mayor Bartlett. Oh fuck. Fuck me in the ass. I'm gonna die. There's nothing here. Examine. นี่ดูเหมือนเป็นโลงศพของเด็ก Patricia Bartlett ตายเมื่ออายุ 19 ลูกสาวคุณ Bartlett หรือเปล่า This is the crypt of Mason Bartlett, one of Shepherd's Glen original founder. That sort of strange lock keeping it closed. อือหือ ต้องการอะไรวะ This piece needs to be pulled free. อ๋อ ไอเกมลากที่จอดรถนั่นปะ จริงด้วย แม่ช่างครีเอทีฟกันจริงๆนะครับ ลากมา โอเคเราจะต้องใช้เวลากับตรงนี้นานนิดนึง มีเสียงหมาด้วยขอบคุณ เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงวะ ถ้าต้องดึงอันนี้ออกมา อ๋อมันเลื่อนขึ้นลงได้ด้วยนี่หว่า ไอ้เหี้ยครีเอทีฟเกินไป เอ่อ จดตมาเต ย้อนกลับไปได้ปะ อ่ะ โทกู ขอโทษครับ อ่ะ ถ่ายไปเอง โอ้ my god Mayor Bartlett เป็นแวมไพร์หรือเปล่าเนี่ย หน้า alex แมง ดูโทรมนะต้องไปทา whitening เพิ่มนิดนึง ฮะ ทำไมมีนาฬิกา ลงศพอย่าหนีบมือกูนะ นี่มันนาฬิกา สั่นด้วย เอามือสั่นมือสั่น คืออะไรวะ
Forgive me.
ยกโทษให้ฉันด้วย ฮะ อ๋อ dubstep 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 in my head อ้า อ้า ดนตรีมัน drop the bass เกินไป อ้า What the fuck ท่านอนสวยมาก นอนแบบ set position อย่างดีเลยว่ามึงต้องหล่อมากช็อตนี้ ขอบคุณ นะครับ อู้ When a feral dog เฮ้ยไม่เคยเจอ hops before a turn it's a sign he's about to lunge. Dodge out the way and counter attack for easy stun.
มันจะมีท่าที่หมาเตรียมตัวจะโดด ถ้าเกิดหลบทันก็ฆ่าง่ายหน่อย เหมือนกับว่าธรรมชาติของหมามั้ง <laughs> เกมนี้มันมีอะไรธรรมชาติอีกมั้งไหมเนี่ย Be careful when entering water. <laughs> Yeah, it's very creepy. It's very fucking creepy. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้คำว่า fucking เป็น adjective หรอ <laughs> โอเค When a feral hops before a turn, it's a sign he's about to lunge. Lunge. Dodge out of the way and counter attack for an easy stun. <gasps> เขา Walkie talkie ก็ walkie talkie มันอยู่นี่อ่ะ แล้ววิทยุกูหายไปไหนตอนนั้นวะ ฮะ ทำไมกูมาโพนี่ ทำไมกูมา My Little Pony กูอยู่ไหน Holy shit I am in Silent Hill. <laughs> What the hell เสียงจอชเหรอโอเค เรากำลังดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็วอีกรอบหนึ่งแล้วนะ อยู่ดีๆกูก็ถูกวาร์ปมา Silent Hill มันเป็น warp portal ที่เมเยอร์บัตเลตเสกไว้ หรือว่ากูหลับไป อันนี้กูไม่รู้ จอชกำลังแดกเนื้อ
Hey,
Hey Josh
Josh.
ทำไมกูรู้สึกถึงเชอริลของภาคแรก โอเค You don't have a map for this area. What the fuck do you mean? I'm used to Silent Hill. Open the door. The bank is closed. มึงรู้ได้ไงว่าเป็นแบงค์จอร์จวิ่งไปทางไหนวะ นี่เหรอ ฮะ ทำไมจอร์จถึงเข้าไปอยู่ข้างหลังนั้นได้วะ โอเค กูจะต้องหาอาวุธมาเพื่องัดไอ้ไม้พวกนี้ออกนะครับ ขอจุดเซฟให้กูได้ไหม ไม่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  I don't think anyone here. Okay, this is not good. I have only one way and I need to shoot it. Fuck. ถ้าเกิดกูวิ่งอ้อมมันกูจะรอดไหม โอ้มัน glow in the dark ด้วยนะครับท่านผู้ชม มันส่องสว่างเหลือเกิน ทีมโตดมึง โอ้ no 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 ไอ้เหี้ยเป็นรอบแรกที่กูเอามีดฟันมันได้ โอเคมันมีวิธีใช้มีดกับตัวนี้ด้วยนะครับ ดีใจจังเลย ฟันตูดมึง ตูดพ่อมึง โอ้เชี่ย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 เข้าตาเข้าตาอ้าวครึ่งหลอดแล้ว กูไม่ใช้มีดก็ได้กูไปแล้ว I'm gonna need a building. Yeah, that's good. Calm down. I don't even care about you anymore. I'm going through this. นั่นมัน Take 5x. Okay. <gasps> You can't even see the bottom. โอ้โห บังคับกูฆ่าจริงๆเลย ปืนก็ได้วะ เอามันอยู่ข้างบน มันยืนรอด้วย มีมารยาทดีจัง ฮ่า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  I've got a fire axe. กูรู้สึกเหมือน Left 4 Dead มากขึ้นทุกทีทุกที Okay, take this. Hack. Hack. Josh! Damn it! Where the hell is this? Open the door. มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆเลยใช่ไหม ที่นี่คือโรงแรม มี broken watch combat knife โห building กูขอแค่อย่าให้มีประตูมาดูดหัวกูก็พอแล้วมั้ง จริงๆนะ Lobby
Josh?
Josh
Josh, wait!
Josh ไปไหน Paul Mayor Bartlett จะไปทำงานในที่ ATM ปิดประตูล็อกประตูด้วย To save to save to save Grand Hotel Map ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมที่ อ๋อไม่ใช่คนละโรงแรมกัน A memorial service for Clayton Doe will be held today at the All employees are required to attend. มีงานศพของใครสักคน โอ้ยมันชนได้ด้วย หลอนสัตว์ โอ้ my god มันชนได้ด้วย เสียงอะไรวะ ลิฟ jump across ท่าโดดนาย เจ๋งมาก บันไดพัง obviously it's a box of tools. It looks pretty unorganized. Maintenance key. ได้กุญแจซ่อมมานะครับ เปิดได้ไหม It's jammed shut. Seriously, I'm gonna need น่ากลัวสัตว์อะ I'm gonna need to save, but where the fuck is the save point? โรงแรมก็สวยดีนะ ฮะ Mayor Bartlett จะทำงานอยู่ที่โอเค ตอนเย็น ตอนกลางคืน Oh fuck! It glows in the dark. มันแดงเดือดมาก อันนี้ Come on, come on, come on. ไอ้พวกนี้มันคือคนที่ตายจากการสูบบุหรี่ใช่ไหม มันถึงเป็นสโมกกันขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาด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  สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย กูแค่ไม่อยากจะเปลืองกระสุนก็เท่านั้นเอง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ยชิบหายกูตายตรงเนี้ย no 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 Continue เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ fenrirwolfen ตายกับ monster ธรรมดาตั้งแต่รอบแรกเลย เย้ โอเค ไงดีวะ กูแค่อยากได้จุด save เท่านั้นเอง ให้กูหน่อยไม่ได้ Small poison smoke causes Alex to choke and take damage, so make sure to avoid it. ควันจะทำให้ Alex ตาบอดและ ก็ เอ้ย เหมือนกับว่าหายใจไม่ออก แล้วก็เลยโดน damage เพราะงั้นกูคงต้องใช้ปืนจริงๆแล้วแหละ กูไม่โปรโอเคป่ะ กูไม่ใช่แรมโบ้ กูไม่สามารถ ฮะ กูมาไกลถึงนี่เลยเหรอ พอกันที กูค่อยกลับไปเล่นใหม่ก็ได้ Like Favourite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe ไปติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ